เรานึกให้ดีนะญาติโยม อย่างสมมติโยมมาถวายพระพุทธรูปต่างๆ มันก็เหมือนใจของโยมเนี่ยมีศรัทธาในพระพุทธเจ้า แล้วก็เอาใจของเรานั่นแหละน้อมถวายสิ่งที่เลิศที่สุด อัคโตเวปสันนานัง อัคคังธัมมังวิชานตัง สิ่งที่เราจะเข้าไปสู่ธรรมเนี่ย เราก็ต้องฝึกฝน เหมือนเราถวายพระพุทธรูปแทนตัวเราเนี่ย ญาติโยมตั้งแต่โบร่ำโบราณมาเขาก็มีศรัทธา อยากจะใกล้ชิด สรุปว่าอยากจะใกล้ชิด เรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก ใครก็อยากจะใกล้ชิดเนี่ย อย่างพ่อออกแม่ออกจากบ่อแก้ว เมืองลาว มิสเตอร์ฉีกับแม่จากมาเลเซีย ญาติโยมจากญี่ปุ่น ก็เกิดศรัทธา จากศรัทธานี่แหละพานำมา ก็อยากจะใกล้ชิด เพิ่นบอกว่าเบิ่งยูทูบ เบิ่งติ๊กต็อกแล้ว อยากสิมาไหว้มาสา อยากสิมาหามากราบเนี่ยว่า ก็นี่แหละศรัทธาญาติโยม ศรัทธานี่มันพูดยาก ครั้งพุทธกาลเนี่ย ตอนพระเจ้าอโศกประกาศพระศาสนาเนี่ย เริ่มแรกพระเจ้าอโศกเป็นคนมิจฉาทิฏฐิโยม มิจฉาแปลว่าเห็นผิด มิจฉาแปลว่าผิดเนี่ย ทิฏฐิแปลว่าความเห็น ความเห็นผิด พระเจ้าอโศกนี่เห็นผิดมาก่อน พี่น้องด้วยกันเนี่ย ในตระกูลนี่นะ พ่อเดียวกันแต่หลายแม่ พระเจ้าอโศกนี่ฆ่าไปถึง 108 โยมคิด 108 พี่น้องด้วยกันเนี่ยนะ เหลือน้องสุดท้อง เหลือน้องแท้ๆ เนี่ยที่เกิดมาตามกันมาเนี่ย คือเจ้าชายติสสะคนเดียว เหลือน้องแท้ๆ เนี่ยคนเดียวคือเจ้าชายติสสะ ไม่ฆ่า แต่ให้ไปบวช ส่วนน้องต่างพ่อ น้องต่างแม่เนี่ยฆ่าหมดโยม คิดดูเดี๋ยวพระเจ้าอโศกเป็นคนดุร้ายขนาดนั้น คือที่แรกก็คือโสกะมาจาก โสกราชา ถ้าได้ยินคำว่าโสกราชามาแล้วอย่างเงี้ยนะ คนนี่จะหนีกันหมดเลย เพราะว่าผู้ทำความเศร้าโศกมาสู่ครอบครัวของคนของบ้านของเมืองนั้นๆ จนตั้งแต่พอเปลี่ยนจากความเห็นเนี่ย จากโศกะเนี่ยกลายเป็นอโศกะ อแปลว่าไม่ทำให้เกิดความเศร้าโศก หมายความว่าท่านเปลี่ยนชีวิต ท่านเปลี่ยนชีวิต <coughs> ท่านเปลี่ยนตรงไหน ท่านเปลี่ยนตรงที่ศีลธรรม ท่านเปลี่ยนตรงศีลธรรม จากที่ดุร้ายที่สุดเนี่ย จากฆ่าคนเป็นหมื่นๆ แสนๆ เนี่ย ขนาดพระราชาพี่น้องเดียวกัน ท้องจากแม่ในตระกูลน่ะ พระเจ้าอโศกยังฆ่าได้ คิดเอาเถอะ ไม่เหลือสักคนน่ะ ยกเว้นน้องแท้ๆ ที่เกิดจากแม่เดียวกันเนี่ย เจ้าชายติสสะคนเดียวเท่านั้น นอกนั้นฆ่าหมด แล้วคนอื่นอีกล่ะ ฆ่าได้ถึงขนาดว่าฆ่าพี่น้องร่วมพ่อเดียวกันเนี่ย พระเจ้าอโศกยังฆ่าได้ แล้วคนอื่นล่ะ มันเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น คนอื่นไม่ใช่ญาติ ยิ่งพระเจ้าอโศก ตอนนั้นชื่อเจ้าชายโศก เจ้าชายโสกราชเนี่ย โสกราชาเนี่ย ฆ่าหมด เป็นแสนๆ โยม แต่มาเลิกได้ก็เพราะหลาน หลานที่เป็นลูกของพี่ชายต่างแม่ ที่พอรู้ว่าเจ้าชายผู้เป็นพี่ชายต่างแม่เนี่ย รู้ว่าเจ้าชายอโศกไล่ฆ่าเนี่ย บอกให้เมียกำลังท้องเนี่ยให้หนีไป ให้หนีไป ถ้าไม่งั้นจะถูกฆ่า เมียก็เลยเอาอุ้มท้องหนี ก็เอาลูกนั่นแหละ ไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ไปเกิด เกิดก็มาบวช มาเป็นลูกศิษย์พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ พอได้มาบวช สามเณรนิโครธ เดินมาบิณฑบาตในพระลานหลวง พระเจ้าอโศกยืนอยู่บนหน้าต่างมองเห็น เออ เราเห็นสมณะมาก็เยอะ แต่คนคนนี้มันเป็นใคร ทำไมสงบเสงี่ยม เป็นเด็กแท้ๆ ช่างมีความงดงามเหลือเกิน สำรวมกิริยาหมด ก็เลยได้ไปให้ข้าทาสบริวารไปเรียกมา ไปนิมนต์มา สามเณรนิโครธแสดงธรรมให้ฟัง พอได้แสดงธรรมให้ฟัง จิตพระเจ้าอโศกที่เคยดุร้ายเนี่ย รู้จักศาสนา คำสอนของพระพุทธเจ้า รู้จักพระสงฆ์ มีในพระพุทธศาสนาผู้สืบทอด ผู้เป็นครูบาอาจารย์ของพระสามเณรนิโครธ คือพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ รู้จักคำว่าสามเณร ผู้เป็นสมณะหรือเด็กที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา รู้จักไตรสรณาคมคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระเจ้าอโศกละทิฏฐิจากที่เคยฆ่าน่ะ แต่ก่อนนี่พอประกาศว่าอโศกมาแล้วอย่างเงี้ย โศกราชเนี่ย โศกะมาแล้วเนี่ย สะดุ้งกันไปทั้งหมดละ เพราะว่าเหมือนกับเพชฌฆาตจะมาตามฆ่า แต่ตอนหลังก็เปลี่ยนชื่อหมด จากโสกราชา <coughs> ก็เป็นเอาอะมาใส่ก็อโศก พระเจ้าอโศกผู้ไม่ทำให้เกิดความเศร้าโศก ตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าอโศกเริ่มศึกษาหาประวัติของพระพุทธเจ้า พอหลังพุทธกาลพุทธเจ้าปรินิพพานไปได้ 235 ปี พระเจ้าอโศกเกิด ปรากฏว่า ที่ที่ประสูติตามเข้าไปดูในลุมพินีวัน ปัจจุบันนี้เป็นเขตของเนปาล ตรัสรู้ที่พุทธคยาเมืองราชคฤห์ ก็ไปดูสถานที่ต้นโพธิ์ สั่งให้ดูแลต้นโพธิ์อย่างดี ต้นโพธิ์ต้นเนี้ย นี่จะมาถ่ายตั้งแต่สมัยไปเมืองอินเดียครั้งที่หนึ่ง ที่ไม่มีรั้วล้อม ต้นโพธิ์ต้นเนี้ย นี่เป็นต้นที่สามแล้ว ต้นโพธิ์ต้นนี้ ต้นแรกนั่น <coughs> ถูกนางสุนทริกาผู้เป็นมเหสีน้อย เกิดอิจฉาต้นโพธิ์ พระเจ้าอโศกไปดูแลต้นโพธิ์อยู่บ่อยๆ เนืองๆ ทุกวัน อิจฉา ก็เลยให้คนเอายาพิษกับเงี่ยงปลากระเบนไปปักรากปักต้น ทำลายต้นโพธิ์ ต้นโพธิ์ตาย เหี่ยวเฉาลง พระเจ้าอโศกสั่งสอบสวน นางสุนทริกาถูกฆ่า เพราะไปทำลายต้นโพธิ์ที่รักของพระเจ้าอโศก เห็นไหม พระเจ้าอโศกไปดูสถานที่ตรัสรู้ พระพุทธเจ้าเสด็จตรัสรู้ตรงนี้ ดูประวัติ ทำประวัติไว้หมด พระเจ้าอโศกตอนหลังมาเนี่ย สถานที่ที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเนี่ย จะทำเสาหลักขึ้น ทำเสาหลักขึ้น แล้วก็มีธรรมจักรหัวสิงห์ หัวสิงห์แล้วก็ธรรมจักรไว้บนหัวสิงห์ ทุกที่ที่พระเจ้าอโศกได้สร้างศาสนสถานอันนี้ไว้ สร้างไว้ตอนหลัง สถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมสารนาถเมืองสาวัตถี ที่เป็นธรรมเมกสถูป เจดีย์ที่มีทรงกลมๆ เหมือนกับลอมฟาง แล้วก็ปรินิพพานที่กุสินารา ทำรูปพระพุทธองค์ปรินิพพานไว้ พระเจ้าอโศกทำไว้หมด นอกจากนั้นก็สถานที่ต่างๆ แสดงยมกปาฏิหาริย์ สถานที่พระพุทธเจ้าลอยถาด สถานที่นางสุชาดาถวายข้าวพวกเนี้ย ท่านจะทำไว้หมด พระเจ้าอโศกนี่แหละ เพื่อต้องการใกล้ชิดพระศาสนา ใกล้ชิดพระศาสนา เหมือนโยมถวายสังฆทานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เป็นผู้สร้างเอาบุญไว้เกิดขึ้นกับตัว นอกจากนั้น พระเจ้าอโศกยังขุดพบให้พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ ได้พิจารณาว่าพระมหากัสสปะเถระเจ้า พระเจ้าอชาตศัตรูเอากระดูกพระธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฝังไว้ตรงไหน รู้แล้วขุดออกมาให้คนบูชาได้ตั้งเดือนหนึ่ง หลังจากนั้นก็เอากระดูก เอาพระธาตุทั้งหลายออกแจก สร้างวัด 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 84,000 วัด 80,000 สร้างวัดเนี่ย จนสำเร็จนะโยม สำเร็จแล้วนะ ฉลองนะ 7 เดือน 7 ปี 7 เดือน 7 วัน โยมฉลองอะ ฉลองพระศาสนา โอ้ ในเมืองนี่รื่นเริงไปด้วยแสงสีเสียง การฉลองเฉลิมฉลองพระเจ้าอโศกสร้างวัดเสร็จ จนกลายเป็นตำนาน ตำนานที่รัดประคตผูกคอพญาวัสสสตรีมารที่จะมารบกวนในงานฉลองเนี่ย ตำนานเอาหนัง เอาหมาเน่าห้อยคอพญามารนั่นแหละ ถ้าโยมอยากรู้นี่ก็ไปเปิดอ่านดูได้ใน Google ก็มี ในหนังสือพระไตรปิฎกก็มี หลังจากนั้นพระเจ้าอโศกประกาศศาสนาในอินเดียไปทั่ว แล้วก็ประกาศศาสนาเข้าไปถึงลังกา ส่งลูกพระมหินทะ พระนางสังฆมิตตาเอาต้นกิ่งพระศรีมหาโพธิ์ไปผูก จนเกิดพระศาสนาในลังกา จนเกิดศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิคือบ้านเรานี้ นี่แหละ ที่เล่าให้ฟังเนี่ย พระเจ้าอโศกเนี่ย ขนาดว่าตอนที่สร้างพระเจดีย์เสร็จเนี่ย ถามพระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย มีพระโมคคัลลีบุตรติสสะเป็นต้น ถามว่า ตอนนั้นแกอยากจะศรัทธามาก ศรัทธาในพระพุทธเจ้า ให้คนเนี่ยเอาผ้าขาวเนี่ย ผ้าอย่างผ้าก๊อตเรานี่แหละ พันตัวรอบหมด พันตัวรอบหมด แล้วก็เอาน้ำมันราดโยม เอาไฟจุด ไฟนี่ไหม้พระองค์เลยนะโยม จิตของพระเจ้าอโศกนี่ศรัทธามากในพระพุทธเจ้า แล้วก็ถามพระโมคคัลลีบุตรติสสะว่า ข้าแด่พระเถระเจ้า โยมทำอย่างเงี้ย ได้บูชาพระพุทธเจ้าอย่างเนี้ย ได้ชื่อว่าใกล้ชิดพระพุทธศาสนาหรือยัง พระเจ้าอโศกถามพระโมคคัลลีบุตรติสสะ พระโมคคัลลีบุตรก็บอกว่า ยังหรอกมหาบพิตร ดูสิ ขนาดเอาไฟเผาตัวแล้วนะ เดินเวียนรอบพระธาตุนะ พระโมคคัลลีบุตรพระเถระยังบอกว่ายังไม่ใกล้ชิด ถ้าจะใกล้ชิดที่สุดทำไง ให้บวชลูกบวชหลาน ก็นี่แหละ พระนางสังฆมิตตาก็บวช พระมหินทเถระก็บวชเป็นพระอรหันต์ ก็ไปเผยแผ่พระศาสนา ญาติโยมเนี่ย เราเนี่ยทุกคนเนี่ย อย่างญาติโยมที่มาเนี่ย อาตมาคิดว่าคงไม่มีใครได้รู้เรื่องนี้หรอก แต่คงเป็นครั้งแรกแหละ ที่อาตมาเล่าให้ฟังเนี่ย และโยมประมวลดูตอนนี้ ที่อาตมาพูดนี่ อาตมาจะพูดว่า พระศาสนาเนี่ย เข้ามาอยู่ในใจเราเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามาอยู่วันนี้ มันมาตั้งแต่ปู่ทวดตาย่าพ่อแม่ มาถึงรุ่นเราแล้ว มันฝังอยู่ในสายเลือด พอมันฝังอยู่ในสายเลือด เราก็อยากจะใกล้ชิด อยากเอาข้าวมาถวายพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เนี่ย อย่างสมมติว่าบางคนเนาะ เขาก็จะถามว่า เอ๊ะ ก็พระพุทธปรินิพพานไปแล้ว จะถวายข้าวพระพุทธไปทำไม อย่างเงี้ยนะ ถ้าอาตมาจะถามว่า ถ้าศรัทธาเนี่ย ถ้าโยมเขาเกิดศรัทธาอย่างพระเจ้าอโศกเนี่ย เขาเอาไฟบูชาเนี่ย เขาเอาไฟบูชาเผาตัวเนี่ย เขาบอกว่าเขาก็ยังไม่ใกล้ชิด การถวายข้าวพระพุทธ ถ้าอาตมามาคัดค้านว่า เอ๊ะ มันไม่มีนะ ก็ถูกนะโยม เพราะว่าพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วพระองค์จะเอาอะไรมาฉัน มาขบมาฉัน มันไม่ได้ฉันหรอก แต่ทีนี้เมื่อคนเรามันนึกถึงปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณเนี่ย ของพระพุทธเจ้านะ ก็เอามาถวาย แต่ทีนี้อาตมาก็ไม่ได้ตั้งนะ มันมีมาแต่โบราณแล้วนะ ไปดูพม่าเถอะโยม ไปดูพม่านี่ โอ้ ทุกเมือง ตั้งแต่ย่างกุ้งไปจนถึงเนี่ย ศรีลังกาก็ตาม ศรีลังกาเนี่ยเช้าเย็นเนี่ยนะ เย็นมาเนี่ยโยมไปดูนะ เอาน้ำหนึ่งจอก ใส่ขันมี หรือกาแบบกาน้ำชาเล็กๆ แบบลังกา แล้วก็มีกรวยดอก ดอกไม้ ดอกที่เห็นใช้ก็มะลิ ดอกพุทธรักษาสีขาวนะ แล้วก็ดอกบ้านทางเหนือเรียกว่าจำปาลาว ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าลีลาวดี นั่นแหละ เขาไปถวาย ไปเดินเวียนรอบต้นโพธิ์ทุกวัน ไปไม่เชื่อไปดูเถอะ ที่ต้นโพธิ์ ลานโพธิ์ของอินเดียนี่นะ ที่ศรีลังกานะ ความมีศรัทธา พม่าก็เหมือนกัน เขาถวายข้าวพระพุทธ และคำถวายข้าวพระพุทธอะ อิมัง สูปะพยัญชนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกัง วรัง ปูเชมิ เนี่ย มันไม่ใช่อาตมาเป็นคนตั้งนะโยม มันมีมาแต่โบร่ำโบราณแล้วนะ อันเนี้ยคือสิ่งที่จะเป็นพยานยืนยันว่า คนที่มันศรัทธาเนี่ย ความศรัทธาเนี่ย อยากจะกราบ อยากจะไหว้ อยากจะใกล้ชิด ก็ไม่รู้จะเอาอะไรบูชาพระพุทธเจ้า ดีที่สุด ดอกไม้ สิ่งพวกนี้นะ พุทธเจ้าก็บอกอยู่ โยม อย่าเอาแต่อามิสบูชานะ นี่ข้าว อาหาร ดอกไม้ ผ้าผ่อน ท่อนสไบ พระพุทธรูป เป็นอามิสบูชาทั้งนั้น ต้องปฏิบัติด้วย อันนี้แหละ ญาติโยม เราใกล้ชิดพระพุทธเจ้าทุกอย่างแล้ว พุทธังสรณัง ธัมมังสรณัง สังฆังสรณัง คัจฉามิ เรารับเอาไตรสรณาคม เราใกล้ชิดแล้วแหละ แต่ทีนี้ถ้าใกล้ที่สุดเนี่ย การปฏิบัติเนี่ยต้องอยู่ทุกลมหายใจ อย่างเช่น สมมุติเราได้ยินกรรมฐานอย่างส่วนสมถะบอกว่าให้เจริญกรรมฐานภาวนาว่าพุทโธอย่างเงี้ย อ่ะ พุทโธอยู่กับลมหายใจเข้า พุทโธ พุทโธ พุทโธทุกวันเนี่ย ทุกขณะ นี่แหละใกล้พระพุทธเจ้าแท้ ไอ้ที่เอาพระมาห้อยคอ เหรียญมาห้อยคอต่างๆ บางคนนี่ยังเย็นมายกเหล้าแก้วเหล้ามาใส่กึ๊บอย่างเงี้ย เอาพระเมาด้วย ตัวมันเมานี่ใช่ไหมโยม ตัวมันเมาเหล้าเนี่ย มันก็เอาพระเมาเลยดิ มันก็โคลงเคงโคลงเคง เนี่ยเห็นไหม บางทีมันเอาเหรียญอาตมาไปห้อย อาตมาก็เมาไปด้วยกับมันนะ เห็นไหมโยม เออ จริงนะ ก็จริงเนี่ย ดูดิ มันคอมันโคลงเคงโคลงเคงเนี่ย มันไม่ได้อยู่นิ่งเนี่ย คนกินเหล้าอ่ะ บางทีมันเอาอาตมาไปนอนข้างถนนก็ได้ ใช่ไหม เนี่ย มันเป็นซะอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นน่ะ ไอ้ที่เหล้าอยู่ข้างนอกเนี่ย ไอ้ที่อามิสบูชาเนี่ย มันบูชาข้างนอกเนี่ย ห้อยพระเต็มคอ มันก็กินเหล้า ยกแก้วเหล้าข้ามหัวไปทุกวันเนี่ย มันก็ไม่ถูกนะโยมนะ อันนี้มันยังไกลอยู่ มันยังไกลอยู่ ทีนี้ให้มันใกล้ๆ สอนให้มันใกล้ๆ ก็คือเอาลมหายใจเลย พุทโธ พุทโธเนี่ย ทุกขณะทุกเวลา หรืออย่างน้อยที่สุด ค่ำมาโยมนั่งภาวนา เช้ามาตื่นขึ้นมาตี 4 นั่งภาวนา พุทโธภาวนาไป หรือกำหนดสติ ยืนเดินนั่งนอน เป็นมหาสติไป อย่างนี้ก็ได้ ไม่เสียหายเลย เพราะนั้นพุทธเจ้าถึงบอกว่า อามิสบูชาเนี่ย อย่าได้ทำให้มากเลย ถวายการปฏิบัติเนี่ยดีที่สุด เป็นปฏิปัตติบูชา ถ้าเราปฏิบัติให้มากเนี่ยนะโยม อันนี้แหละบูชาพระพุทธเจ้าแท้ อย่างที่อาตมาว่า ไอ้เปลือกเนี่ย เราจะไปว่าไม่ดีก็ไม่ได้ ก็อย่างอาตมาว่านะ ต้นไม้ ถ้ามันไม่มีเปลือกมันก็ตายเท่านั้นแหละ ใช่ไหมโยม ลองไปดิ ไม่เชื่อต้นอะไรก็ตามน่ะ ลองเอาไปถากเอาเปลือกมันออก มันตายแล้ว มันอยู่ไม่ได้แล้ว ทีนี้ต้นไม้เนี่ย เปลือกมันนั่นแหละสร้างปีมัน แล้วก็แกนมัน ใช่ไหม มันจะได้แก่นก็ต้องอาศัยปัญญา มันก็ไล่กันไปตามนี้แหละ แล้วคนในโลกเนี่ยไหว้พระสวดมนต์เนี่ยมันเป็นเริ่มต้นน่ะ เริ่มต้น หมายความว่าให้คนน้อมเข้าหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เรื่องของเรื่องมันน่ะ เหมือนพระพุทธเจ้าอโศกเนี่ย เขาอยากจะรู้ประวัติพระพุทธศาสนา เขาก็ไล่ไปดูสถานที่ประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพานมีจริงไหม ยังไง ยังไง เขาถึงตามไปดู ถ้าไม่งั้นเขาไม่พบ เขาก็จะเชื่อได้ยังไงล่ะ เห็นไหม เขาไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ เขาก็ไม่เชื่อสิ นี่เขาเห็นการที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรงนี้มีจริง สถานที่ตรัสรู้ ปรินิพพานมีจริงเนี่ย เหมือนพวกเราเนี่ย การบูชาเนี่ยถึงจะเป็นอามิสบูชานะ ลองมาวัดสิ ลองมาวัดสิ ลองมาถึงไม่ต้องไหว้พระสวดมนต์นั่งปฏิบัติก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไร แต่บางคนเนี่ย มาแล้วเอาดอกไม้มา เพื่อน้อมจิตวิญญาณของตัวเองให้มีความสงบ เอากายวาจาใจของตนให้สงบ เจริญภาวนาเนี่ย เอาดอกไม้ธูปเทียนมาถวาย มาตั้งสมาทานขอศีล หรือสมาทานวิรัติเอาด้วยตัวเอง สัมปัตติวิรัติเอาก็ได้ อธิษฐานเอา ทีเนี้ยลักษณะเหล่านี้มันเป็นลักษณะอ่อนน้อม เนี่ย โยมที่อยู่บ่อแก้วเนี่ย ที่มาเนี่ย โยมลาว เขาบอกอยากจะให้ครูบาไปยามบ้าน จะพาไปเบิ่งพระ สักวันก่อนค่อยไปโยม สักวันก็ค่อยไป ไปเบิ่งพระที่เขาขุดได้ เนี่ย เห็นไหม ศาสนาเขาก็ต้องการฝากพุทธศาสนาไว้ สร้างพระพุทธรูปใหญ่โตโอฬาร เห็นไหม มีกี่องค์กี่องค์ โอ้โห เห็นแล้ว คนยุคนี้ทำวิจิตรพิสดารอย่างนั้นยังไม่ได้เลย เห็นไหม ในยุคสุวรรณโคมคำ เมืองสุวรรณโคมคำ สุวรรณแปลว่าทอง โคมคำก็คือ ทางเหนือมันมีนี่ ที่ติดเสาเนี่ย โคมไฟฟ้าเนี่ย เนี่ยโคมคำ ก็คือทางเหนือเรียกว่ากม กมไฟนี่แหละ ทางภาษาเมืองเนี่ย สุวรรณโคมคำหมายถึงว่า แม้แต่ที่จุดบูชาประทีปของพระพุทธเจ้าถวายเนี่ย ต้องทำด้วยทองคำอ่ะ คิดดูเถอะ แสดงว่ายุคนั้นเจริญมาก ก็จนหล่อพระพุทธรูปได้ อย่างเงี้ย ศาสนวัตถุ ยังศาสนสถาน ยังศาสนจิตวิญญาณของเรานะให้อยู่ได้ พอเห็นพระออก โอ้ สาธุ ชาวพุทธทั่วโลก เห็นแล้วสาธุ พระออกมาให้คนได้กราบได้ไหว้ เห็นไหม จมอยู่ในน้ำ อยู่ในโน่นไม่มีประโยชน์ เทวดาฟ้าดินครุฑนาค อยากจะให้ได้กราบ อย่างเงี้ย พอออกมาแล้วคนปีติชื่นชม ไม่ว่าคนไทยก็ยินดี พี่น้องคนลาวก็ยินดี คนทั่วโลกก็ยินดีหมด เพราะอะไร เห็นพระพุทธรูปโบราณออกมา ไม่ดีใจแล้วเป็น 200-300 องค์อะ องค์เบ้อเริ่มเบ้อเริ่มเนี่ย โอ้ ได้กราบได้ไหว้ได้เห็นก็เป็นบุญตาแล้วโยม ว่าคนในยุค 400-500 ปีล่วงแล้วเขาสร้างมายังไง นี่ไง จิตวิญญาณของเราเนี่ยที่มันผูกพันกับพระศาสนาเนี่ย เราอยากจะใกล้ชิดอย่างที่มาเนี่ย อยากที่จะมาเบิ่งครูบาเนี่ย นี่อยู่อุดรไปอยู่ญี่ปุ่น อ้าว อยากจะมาเบิ่งเนี่ย น้ำตาไหล มันปีติเนี่ย เห็นไหม มันปีติเนี่ย มันอยู่อุดร มันไปอยู่ญี่ปุ่นโน่นน่ะ ค่อยมาจากญี่ปุ่นเนาะ โอ้ย ธัมโมสังโฆ อยู่เมืองไหนบอก
ไซตามะเคนค่ะ
เออ อยู่ไซตามะเคน ดูเลย อุตส่าห์บินมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่แหละ นี่
เมื่อวานไม่อยู่ มาอีก วันนี้มาไม่ได้ นอนไม่ค่อยหลับ กลัวไม่ตื่น กลัวคนพามาไม่ตื่น
เออ นี่เห็นไหม ดูนี่ โยมลองคิดดูเถอะ บุญคนเนี่ยมันจะมานี่นะ อะไรก็ห้ามไม่อยู่ มิสเตอร์ฉีเนี่ยดู อยู่มาเลเซียนะ มันคิดจะเอาบุญมาถวายข้าวสารไปตั้ง เห็นไหม เพื่อที่จะสร้างบุญกุศล เห็นไหม ความใกล้ชิดอย่างเงี้ย มันไม่เห็นได้ที่ศาสนาพุทธนี่แหละ มาเห็นได้ตรงพุทธศาสนานี่แหละ ว่าวัดกับบ้าน โรงเรียนเนี่ยช่วยกันสามัคคีกันอยู่ด้วยกัน คนเราถ้ามันอยู่ด้วยกันโดยธรรมนี่นะ มันเป็นสุขโยม ไม่ทะเลาะเบาะแว้งอย่างเงี้ย มาวัดแล้วเป็นสุขไหม โอ้ เดี๋ยวมาด้วยกันไม่รู้จักกันนะ เดี๋ยวทำกิจกรรมร่วมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมดแหละโยม เห็นไหม ไปด้วยกัน เดินด้วยกัน ไหว้พระสวดมนต์เป็นคำเดียวกัน นี่อยู่อินเดียนี่ ไอ้ตัวนี้นี่ เห็นไหม นั่งอยู่นี่ เนี่ย กราบไม่เหมือนพวกกราบอัฏฐางคประดิษฐ์เลย เรานี่กราบเบญจางค์แค่ห้าที่ หน้าผาก มือ เข่า ห้าที่ ของเขาเนี่ยเอาทั้งตัวเลย เห็นไหม เห็นไหม นี่แหละ เพราะฉะนั้นน่ะ คนเราเนี่ย ถ้ามันมีจิตมันจะถึงนะ มันความศรัทธาเนี่ย อยากจะใกล้ชิด อยากจะใกล้ชิดพระพุทธ อยากจะใกล้ชิดพระธรรม อยากจะใกล้ชิดพระสงฆ์ เพื่ออะไร เพื่อให้ อย่างสมมติมาวัดสันป่ายาง อาตมาว่าหัวใจของอาตมาเนี่ย ที่ให้โยมนี่แหละคือธรรมะ ธรรมะที่ให้โยมนี่แหละ คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุด พระพุทธเจ้าก็ว่าอยู่แล้ว สัพพะทานังธัมมังชินาติ การให้ธรรมเป็นทานนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุด อาตมาไม่ต้องการเลย อาตมาเนี่ยอาหารเนี่ยแค่นี้อาตมาก็อิ่มแล้ว เมื่อวานไปพะเยาฉันข้าวกับก๋วยเตี๋ยว ไม่มีอะไร ไม่มีปัญหา อิ่ม กลับมาสบายมาก เท่านี้เอง ไม่เคยว่าจะ โอ้ อันนั้นมา อันนี้มา โอ้ ไม่ฮะ ไม่มีอะไร เรากินเพื่อให้มีชีวิตอยู่เท่านั้น เราไม่ได้อยู่เพื่อกิน เพราะนั้นชีวิตของอาตมาเนี่ย ถือว่าอาตมานี่จะถ่ายทอดธรรมเนี่ยให้กับประชาชนได้รู้ หูตาแจ้งสว่าง เอาธรรมไปใช้ เอาธรรมไปปฏิบัติ ขอให้โยมเนี่ยเอาวัดเป็นบ้าน ในตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยโยม ตอนนี้โลกไม่สงบ ดินแปรปรวน น้ำแปรปรวน ลมแปรปรวน จิตคนก็แปรปรวนเยอะเลย โยม วันไหนไม่รู้ เดี๋ยวคอยดูต่อไป หนังมันกำลังเริ่มต้น เดี๋ยวถึงเวลาแล้วมันจะลากเอาไอ้อาวุธหนักๆ มาระเบิดในโลกวินาศสันตโล นั่นละ ถึงจุดนั้นก็ตัวใครตัวมันละ ญาติโยมเอ้ย วัดนั่นแหละ บ้านโยมนั่นแหละเป็นวัด พระพุทธรูปมีอยู่ โยมระลึกถึง ตายก็ให้ตาย